แฮะ เอาอะไรไปเกือกกันน่ะ เอามาให้แม่ดูดิกาแฟ ว่าอะไรเห็นแทกแทกกัน แทกอะไร ฮะ เกือกอะไรกันน่ะ นั่น แหล่นก็เอาอีกตัวอีก เกือกอะไรกัน หืม คางคกตาย อื้อหือ เนตร เนตรเอาครีมมาเก็บซากคางคกเร็ว คางคกตุยอยู่เนี่ย แหม กลิ้งกันมันส์เลย เดี๋ยวเถอะน่ะ เดี๋ยวกูก็อาบน้ำไม่ไหว ไม่ต้องเลยกะละแม มึงไม่ต้องเนียนเลย มาลูก ไอ้ที่หนีบถ่านอะ มาเก็บไปทิ้ง ถ้าหนูไม่เก็บมันทิ้ง มันจะเกือกให้หนูดม แล้วเวลาหนูกอดหมา หนูก็จะหอมฉุย บุยบุย
นั่นแหละ
นั่นน่ะ ข้างหน้ากะละแมน่ะ มันนอนเฝ้าอยู่นั่นน่ะ ไปเก็บมาทิ้ง
หน้าตามันทุเรศมากเลยเนี่ย
เก็บทิ้งเลย ไปทิ้งใส่ถังขยะไป
หน้าตาทุเรศมาก
เอา
สงสาร
ก็มันแบนแป๊ะๆ เนาะ แม่เห็นมันเกือกตั้งแต่เนี่ยรอยหน้าบ้านนี่ละ เออ ทิ้งไปซะ จะไปปีนถังขยะเอากันมาอีกนะ แล้วโดนทืบนะ จะโดนตืบนะ